Okay, ladies and gentlemen, on to our fourth bout of the evening. Coming to the ring in the red corner, PETCHPRAJUAB CHOR WICHETGYM.
นักมวยมุมแดงขึ้นมาครับเพชรประจวบชอวิเชษฐ์ยิมนะครับ
And coming to the ring in the blue corner, fighting out of Banchangthai Gym, from France, Eddie.
ครับตามด้วยมวยมุมน้ำเงินครับเอ็ดดี้บ้านช่างไทยจากฝรั่งเศสครับ คู่นี้ชกกันในพิกัด ห้าสิบแปดกิโลกรัมครับในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับห้าสิบแปดกิโลกรัม นักมวยไทยนั้นก็สูงยาวเข่าดีครับส่วนเอ็ดดี้นะครับเป็นนักมวยฝรั่งเศสที่ ตัวสั้นไปหน่อยครับ มือลงธงก้มกราบน้อมรำลึกก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอนเทพนมทรงสีหน้าอรชรไหว้ขอพรศึกมีครูค่อยสู้กัน สำหรับนักมวยมุมแดงครับเพชรประจวบวิเชษชอวิเชษยิมนะครับชื่อจริงว่าธเนศธนทัใจอินทใจนะครับ ที่เกิดก็จังหวัดปทุมธานีครับอายุปัจจุบันสิบหกปีสังกัดค่ายหนุมานเชิญธงนะครับ ผู้ฝึกสอนคือครูวิเชษนะครับ ชกมาแล้วสี่ครั้งชนะหนึ่งครั้งแพ้สามครั้ง ส่วนเอ็ดดี้บ้านช่างไทยครับ นักมวยมุมน้ำเงินนะครับเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ อายุที่สิบเจ็ดปีนะครับ สังกัดค่ายบ้านช่างไทยนะครับชกมาแล้วเจ็ดครั้งชนะ สี่ครั้งแพ้สามครั้งนะครับ ก็ทั้งคู่ก็เป็นนักมวยในพิกัดห้าสิบแปดกิโลกรัม เพชรประจวบนั้นสูงยาวเข่าดีครับ ส่วนเอ็ดดี้นั้นตัวสั้นกว่าเล็กกว่าแต่ว่าประสบการณ์โชคโชนแล้วก็เป็นนักมวยที่มีอายุ มากแล้วก็คือเป็นหนุ่มใหญ่นะครับอายุที่สิบเจ็ดปีส่วนเพชรประจวบนั้นสิบหกปี เอ็ดดี้นั้นก็สักยันต์นะครับเต็มตัวนะครับไม่รู้ยันอะไรกัน อ๋อครับเอ็ดดี้นะครับบ้านไทยก็เป็นมวยไทยยามวยไทยไทยยานะครับก็ ถือเป็นเจ้าเมืองในการทุบทับจับหักนะครับของมวยไทยยา เมื่อกี้ก็จะเป็นห้ายกนะครับแต่มองดูอาการแล้วไม่น่าจะครบยกนะครับไม่ครบห้ายก สมัยก่อนนั้นก็มีมวยดังอยู่สามเมืองนะครับก็คือมวยลพบุรีมวยไทยยามวยโคราชนะครับ สำหรับนักมวยน้ำเงินก็ มาซ้อมมวยไทยที่ค่ายของมวยไทยยา ถ้าอะไรต่อไปตัวสวยครับมวยไทยยาแต่ดูดูก่อนจะเป็นยังไง เราไปข่มขวัญคู่ต่อสู้สักหน่อย เพราะเตี้ยกว่าสั้นกว่าก็ต้องไปข่มขวัญไว้ก่อน เดี๋ยวเจอเท้ายาวๆของเพชรประจวบแล้วจะรู้สึก ครับก็ทั้งคู่ก็ไหว้ลาไปสู่เสร็จแล้วนะครับ เพชรประจวบแล้วเตะสูงนะครับคงจะข้ามหัวเอ็ดดี้ไปตรงหนึ่งคงไม่ถูกก้านคอ
Okay, ladies and gentlemen, your fourth bout of the evening. In the red corner we have PETCHPRAJUAB Chor Wichiat. And in the blue corner we have, fighting out of Banchangthai Gym from France, Eddie.
ครับคู่นี้ก็ทำนายเหมือนกับคู่เมื่อกี้นะครับว่าไม่ครบห้ายกแน่นอนมองดูแล้ว ดูสถานการณ์แล้วไม่ครบห้ายกนะครับจากกระพริบตา เมื่อกี้คู่เมื่อกี้ผมก็บอกแล้วไม่ครบห้ายกก็ไม่ครบจริงๆแค่สองยกนะคู่นี้ คงจะไม่เกินสามยกก็มองดู ยกที่หนึ่ง
Round one. Good right hands there. Oh, and a good left and right from Eddie.
Good knees by Petchprajuab. Good left stick there from Eddie, almost taking Petchprajuab off his feet. And then a good left and right knee from Petchprajuab. Fight is over back, nothing back in this first round. Good knees missed from Petchprajuab. Almost taking the midsection of Eddie from France. Good right leg kick in there from Petchprajuab. Vicious right elbow attempt from Petchprajuab in the right corner, the red corner. หมดยกที่หนึ่ง End of round one.
ครับก็มาแล้วครับยกแรกการยกของเพชรประจวบชอวิเชษฐ์ยิมนะครับกับเอ็ดดี้บ้านไทยฝรั่งเศสนักมวยมุมน้ำเงินครับ เอ็ดดี้นั้นตัวสั้นกว่านะครับก็ไปเจอเพชรประจวบครับขุนเข่านะครับขุนเข่าทะลวงไส้ขุนเข่าไร้น้ำใจนะครับ แล้วก็จะมีการเตะนะครับเตะตลอดนะครับเอ็ดดี้เข้าไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องหาทางใหม่นะครับ โค้ชมวยของเอ็ดดี้กำลังปรึกษารือกันเพื่อจะแก้ทางมวยนะครับ ส่วนเพชรประจวบก็ทำดีแล้วนะครับก็ทั้งเตะทั้งเข่านะครับก็เรียกว่าเข่านี่คมมากครับขุนเข่าเสาโอเล่สมัยก่อนนะครับก็ตัวนี้แหละครับเป็นตัวใหม่นะครับขุนเข่าไร้น้ำใจขุนเข่าทะลวงไส้ครับ ก็ดูต่อไปนะครับผลงานของเพชรประจวบนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงครับอายุแค่สิบหกปีครับส่วนเอ็ดดี้นั้นอายุยี่สิบเจ็ดปีครับขอเสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวยกที่สองฟันกว่านี้แน่ครับเอ็ดดี้บอกตายแน่นะครับตายแน่ลูกใครจะตายก็เดี๋ยวต่อสู้กันใหม่ครับ พี่เลี้ยงออก
Oh, seconds out.
ยกที่สอง
Round two. Straight away we see Eddie delivering inside thigh kick with his left. Again. And both fighters moving good knees. Very good right knee there from Petchprajuab. Good left inside thigh kick there from Eddie. Oh, attempted elbow there from Eddie. May have just connected. But it's back straight back to knees there. Petchprajuab using that height to his advantage.
Good right hand there from Eddie. Good hands from Petchprajuab as Eddie delivers that low kick. Right low kick there from Eddie. And again. Leaving himself open for the right hand of Petchprajuab. And another good right hand there from Eddie. And again. Effective right elbow there from Eddie. Good right low kick. Kick from Eddie. And again. Petchprajuab just moves forward. The right hand and then a low kick from Eddie. Again with that right low kick.
หมดยกที่สอง
And round two.
ครับก็ผ่านเลยครับสองยกการชกของเพชรประจวบชอวิเชษยิม นักมวยไทยมุมแดงครับกับเอ็ดดี้บ้านนางไทยนักมวยฝรั่งเศสมุมน้ำเงินครับก็สนุกครับทั้งคู่ก็แลกหมัดกันได้ท้ายยก เอ็ดดี้นั้นเจอเรียกว่ามีแผลแตกที่ครึ่งปากครึ่งจมูกนะครับก็เลือดออกเลือดกำเดาไหลมาแล้วนะครับ ส่วนเพชรประจวบก็เจอหมัดของเอ็ดดี้ไปหลายหมัดเหมือนกัน แต่ทั้งคู่ก็ทนได้นะครับ ยกเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าสนุกสูสีคู่ขี้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจของนักมวยก็ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้นักมวยครับคู่สนุกครับคู่นี้ มวยสูงกับมวยสั้นนะครับ ครับคู่นี้นักมวย จะได้รับรางวัลนะครับคู่มวยดุเดือดครับพี่เลี้ยงบอกอีกครั้งก็บอกนักมวยด้วยว่าจะมีรางวัลพิเศษนะครับ เป็นของพิเศษจาก หัวหน้าค่ายมวยคนหนึ่งครับจะมอบให้พี่เลี้ยงออก
And seconds out. Eddie already in the middle of the ring, waiting.
ยกที่สาม
Round three.
Here comes Jim again, still. Those right low kicks. Trying to take away the legs of Petchprajuab. This time just a left low. Petchprajuab enters, not doing much. Again with that right low kick. A good right hand there from Petchprajuab. And again. Good left hand there from Eddie. And again with that right low kick. Petchprajuab struggling this round to get close. Left hook kick there from Eddie.
หมดยกที่สาม
End of round three.
ครับก็ผ่านไปแล้วครับสามยกการชกของเพชรประจวบชอวิเชษฐ์ยิมนะครับนักมวยไทยมุมแดงกับเอ็ดดี้บ้านยังไทยนักมวยฝรั่งเศสมุมน้ำเงินครับยกเมื่อกี้นะครับเพชรประจวบแล้วก็นั่งเรือออกทะเลไปแล้วก็ลืมหางเสือครับก็เลยหลงทางไปเยอะเหมือนกัน ก็เจอเอ็ดดี้ยำไปนะครับก็เดี๋ยวยกนี้นะแก้ทางมวยนะครับนักมวยก็ถือว่า มีผัดกันลุกผัดกันรับนะครับคนละยกสองยกก็ยังสูสีคู่ขี้อยู่นะครับมวยคู่นี้ เอ็ดดี้นั่นก็ตัวสั้นตัวเล็กกว่าแต่ขยันนะครับเดินใส่ทั้งเตะทั้งต่อยนะครับส่วนเพชรประจวบนั้นเคยกินเข่าดีๆแล้วเข่านั้นหายไปแล้วนะครับ ผู้ที่จะมอบรางวัลบอกว่าคู่นี้ต้องชกกันให้ดูเดือดนะครับเพราะว่าตั้งใจว่าจะให้เป็นคู่ดูเดือดแต่ยกเมื่อกี้ไม่ดูเดือดแล้วก็พยายามนะครับนักมวยทั้งคู่ สู้ให้สมศักดิ์ศรีนักยอดนักมวยนะครับ ก็ถือว่า แต่ละคนก็เป็นนักมวยเอ่อเรียกว่าพอมีประสบการณ์อยู่ครับก็ชกให้สนุกครับเพื่อคนดู ที่เลี้ยงออก
Seconds out. Again, Eddie, ready and waiting.
ยกที่สี่
Round four. That left hook there from Eddie. Petchprajuab looks weakened. That left leg may have gone. Good left knee there from Petchprajuab. Good right hand there from Eddie. And a hook left.
ดู
Right low kick from Eddie. Left hook. Swinging right there from Eddie, almost connects. Good hands there from Petchio. And from Eddie. Good knees there from Petchprajuab.
พี่เลี้ยงแดงแอบเชือกหมดยกที่สี่
End of round four.
ครับก็ผ่านไปแล้วครับสี่ยกการชกของเพชรประจวบชอวิเชษฐ์ยิมนะครับนักมวยไทยมุมแดงกับเอ็ดดี้บ้านช่างไทยนักมวยฝรั่งเศสนะครับมุมน้ำเงินนะครับก็ ดูอาการคนหมดแรงนะครับเพชรประจวบนะครับก็ถือว่าเจอหนักก็เลยหมดเรี่ยวหมดแรงไป เดี๋ยวยกห้านะครับก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับก็ต้องฟิตอีกทีแล้วก็สู้ให้สมศักดิ์ศรีกับเป็นนักมวยไทยนะครับ ก็เพชรประจวบก็โดนไปหลายดอกก็เลยอาการออกนะครับอย่าออกครับนักมวยต้องเก็บอาการนะครับเจ็บยังไงเหนื่อยยังไงต้องเก็บอาการอย่าให้คู่ต่อสู้รู้ตัวนะครับจะเป็นจุดบอดของตัวเอง ครับก็คราวหน้านะครับอย่าลืมครับมาชมมาเชียร์กันมีสิทธิ์ครับมุมสีเงินนะครับมวยชกนะครับยกสุดท้ายแล้วก็รีบมาครับ
Okay, ladies and gentlemen, this will be the fifth and final round.
พี่เลี้ยงออกครับ
In the red corner we have PETCHPRAJUAB, and in the blue corner we have Eddie.
จับมือก่อนยกที่ห้ายกสุดท้าย
Fifth and final round.
With a right kick connected there from Eddie to the left leg of Prachuap. Oh, good front kick there from Petchprajuab. Good hands from Petchprajuab. A good knee.
พี่เลี้ยงมุมแดงครับเอามือออกไปข้างนอก
Good left knee there from Petchprajuab. Good right hand. Good hands again from Petchprajuab. Oh, good high kick. Front kick there from Eddie. And then connecting from Petchprajuab. Oh, good left low kick there from Eddie. Good front kick again from Petchprajuab.
หมดยกสุดท้าย
End of the fifth and final round. We'll now go to the judges' scorecards.
ครับคุณศรีเมืองครับคุณศรีเมืองครับ ครับก็เดี๋ยวดูก็รู้ครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดได้รับใบคะแนนมาแล้ว
Okay, so in the red corner we have Petchprajuab from Vichiat Gym. And in the blue corner from Banchangthai Gym from France we have Eddie.
ผลการแข่งขันผู้ชนะน้ำเงิน
Your winner in the blue corner, fighting out of Banchangthai Gym from France, Eddie.
ขอ เครื่องเขียนกับนักมวยของเราครับขอเรียนเชิญคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงินนะครับหัวหน้าค่ายแก้วสำลิดครับไปมอบเกียรติบัตรนะครับแล้วก็ไทย เค ซี เอส นะครับพร้อมกับยังมีน้ำใจไปเอาเสื้อนะครับมามอบให้กับนักมวยทั้งคู่คนละตัวนะครับถือว่าเป็นที่ถูกใจของคุณศรีเมืองนะครับแก้วค่ายแก้วสำลิดนะครับคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับ ก็ขอขอบคุณคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับหัวหน้าค่ายแก้วสำลิดเป็นอย่างสูงครับก็คู่เมื่อกี้ครับชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงครับ ก็นักมวยไทยก็ช้าไปนะครับไล่ไม่ทัน ครับ